สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้เราจะเรียนกันเรื่องของการผันวรรณยุกนะครับซึ่งการผันวรรณยุกนั้นนะครับจะเป็นการเรียนการสอนที่มีความเชื่อมสัมพันธ์กับบทเรียนที่ผ่านมาของเรานะครับเราจะเป็นเรื่องของคำเป็นคำตายนะครับเรื่องของอักษรสามมูหรือไตรยางนะครับในชั่วโมงนี้ เราจะนําความรู่นั้นมาควบรวมรวมกันนะครับในชั่วโมงของการเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องการผันวรรณยุกนะครับการผันวรรณยุกหมายถึงการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกนะครับของพยางค์ที่ประกอบด้วยอะไรบ้างครับประกอบไปด้วย พยัญชนะต้นกับสระหรือจะเป็นพยัญชนะต้นบวกกับสระบวกกับตัวสะกดนะครับก็ได้นะครับ,ดนะรบโดยที่คำเหล่านี้จะเป็นคำคำเดียวกันแต่ว่าเราเปลี่ยนเสียงวรรณยุกวรรณยุกค,คืออะไรนะเสียงวรรณยุกก็คือเสียงสูงสูงต่ำต่ำที่อยู่ในภาษาไทยของเรานะครับเรามาดูด้านล่างนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายวรรณยุก ในกรอบสีฟ้านี้เครื่องหมายวรรณยุกตนะก็มีไม้เอกโทรตรีแล้วก็จัตวานะเอกก็มีรูปร่างเหมือนกับขีดขีดหนึ่งโทก็เหมือนกับเลขสองนี้ไม้โทรตรีก็ใใคล้ายๆกับเลขเจ็ดไทยจัตวาก็เครื่องหมายบวกเหล่านี้เราเคยเรียนมาตั้งแต่ปอนหนึ่งเราก็เรียนแล้วนะครับนี่คือวรรณยุกต์นะครับคำคำหนึ่ง เมื่อเรานำวรรณยุกต์ไปใส่นะครับคำหนึ่งคำนั้นก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นคำว่าปานะปาปออปาปาเมื่อเรานำรูปวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกไปใส่ลงไปนะปาป่าป้าป้า,ปา้วก็ป่าอีกคำหนึ่งนะครับผันได้อย่างนี้ตัวอย่างกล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 าง ไม่จตวาก็ได้เหมือนกันเหล่านี้นะครับนี่คือการผันอักษรหรือการผันวรรณยุกนั่นเองนะครับก็คือการที่เรานําคํา1ึํงคำนะแล้วเมื่อเราใส่เครื่องหมายวรรณยุกไปในคำคำนั้นทําให้คําคํานั้นมีความหมายที่เปลี่ยนไปนะทั้งทั้งที่เป็นคําคําเดียวแต่เมื่อเราใส่วัรรณยุกก็สามารถแยกไปได้เป็น2คํา3คํา4คํา5คํานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคำใดก็ตามอักษรกลางเราเรียนมาแล้วอะไรครับอักษรกลางไก่จิตเป็ดตายบนปากโอง่งดอชดาคับต่อปะตักนะครับมีทั้งหมด9ตัวนะคืออักษรเหล่านี้นะครับเมื่อผสมกับพยัญชนะสระ เนี่ยเหล่านี้ยผสมกับสระแล้วก็ตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ได้นะครับถ้าเป็นคําเป็นเป็นไงครับคําเป็นเรียนมาแล้วผสมด้วยสระเสียงยาวนะแล้วก็ไม่สะกดด้วยตัวกกกบกดนะแม่กกแม่กบแม่กดนะไม่ได้สะกดด้วยตัวเหล่านั้นก็จะเป็นคําเป็นนั่นเองจาได้ไหมครับนะก็จะสามารถผันได้ครบ ทาง5เสียงเสียงสามัญเอกโทรตรีและจัตาวานะครับผันได้ครบ5เสียงเลยคืออักษรกลางที่เป็นคำเป็นนะครับส่วนอักษรกลางที่เป็นคำตายก็คือผสมด้วยสระเสียงสั้นนะหรือเสียงยาวแต่สะกดด้วยตัวกกกดกบแม้กกแมกดแม้กบนะครับก็จะเป็นคำตายอักษรกลางคำตาย จะผันได้4เสียงจะไม่มีเสียงสามัญน,นะครับจะมีเอกโทรตรีจัตวาเรียนจาไว้จําหลักๆไว้แค่นี้เวลาที่เราไปทําแบบทดสอบเราก็จะมีความรู้เราไม่ต้องไปจําคําว่าไอ้มันอ่านว่าอะไรไม่ต้องนะเราจําหลักของเขาว่าเขามีหลักว่าอย่างไรนะครับต่อมานะครับคําที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัว นะครับอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวนะอันนี้นั่นเองขอไขขอขวดช้อจริงที่เราเรียนมาแล้วนะครับผีฝากให้ฉันถือถุงข้าวตาอะไรนักเรียนท่องนะถ้าผีฝากให้ฉันถือถุงข้าวสารอะไรแบบนี้11ตัวนี่คืออักษรสูงเักเรียนจะต้องสังเกตอีกว่าถ้าเป็นอักษรสูงคําเป็นเหมือนเดิมนะคำเป็นเป็นอย่างไรนักเรียนต้องจําให้ได้นะรู้หลัก ถ้าอักษรสูงคําเป็นนะจะพันได้ทั้งหมด3เสียงนะครับ3เสียงก็จะมีเสียงเอกเสียงโธและก็เสียงจัตาวาแต่นักเรียนจงจาไว้ให้ดีว่าพอมาถึงอักษรสูงนี่ลักษณะของรูปที่เราเห็นกับเสียงจะไม่ตรงกันนะรูปกับเสียงจะไม่ค่อยตรงกันและเพราะว่าเสียงจัตาวา พื <f dragging> ้นเสียงพื้นเสียงก็คือเสียงเดิมเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์อะไรเลยจะเป็นเสียงจัตวาถ้าเป็นอักษรสูงอย่างเช่นคําว่าขันอย่างนี้ก็จะเป็นเสียงจัตวาเราก็ลองผันดูว่ามันตรงไหมขันขันขั้นขันขันนะสุดท้ายก็ยังเป็นขันอยู่เพราะฉะนั้นขันนี้จึงเป็นเสียงจัตวาพื้นเสียงก็เป็นเสียงจัตวานะครับ ก็จะมีะต่อเอกโทจตว่านะถ้าเป็นอักษรสูงคําเป็นส่วนอักษรสูงที่เป็นคําตายก็จะผันได้สองเสียงก็เสียงเอกกับเสียงโทนะเสียงเอกกับเสียงโทนะพื้นเสียงก็คือรูปเดิมที่ไม่มีรูปวรรณยุกข,ของคําตายที่เป็นอักษรสูงคําตายนะพื้นเสียงของเขานั้นจะเป็นเสียงเอกนะก็จะอยู่ตรงนี้เริ่มจากเอก นะเริ่มจากเอกคำว่าขาดนี้นะครับเรียนจำหลักไว้อันนี้เรามาดูในเรื่องของอักษรต่ำอักษรต่ำนั้นนะเราจะแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวแล้วก็อักษรต่ำคู่นะอักษรต่ำเดี่ยวเป็นอย่างไรนะักเรียนอักษรต่ำเดี่ยวเรามาดูตารางกันเลยอักษรต่ำเดี่ยวก็งูใหญ่นอนอยู่นะ ริมวัดโมลีโลนะนี่คืออักษรต่ำเดียวอักษรต่ำเดียวถ้าเป็นคําเป็นจะผันได้่าไรครับจะผันได้3เสียงก็มีสามัญโทแล้วก็ตรีนะพื้นเสียงพื้นเสียงของอักษรต่ำเดียวก็จะเป็นเสียงสามัญน,นั่นเองนะที่ไม่มีรูปก็จะตรงเลยก็คือเสียงสามัญ พื้นเสียงครูอธิบายไปแล้วนะก็คือ,อไม่มีรูปบรรยุกอะไรเลยเราเรียกว่าพื้นเสียงคํานั้นเป็นคําพื้นเสียงนะเดี๋ย้ามาดูถ้าเป็นคําตายละ่ะถ้าเป็นคําตายก็จะผันได้3มเสียงเหมือนกันนะคำตายจะผันได้โทรตรีแล้วก็จัตวาอนีางนี้นะครับโทรตรีแล้วก็จัตวาถ้าเป็นคําตาย ตอนนี้เรามาดูอักษรต่ำคู่นะอักษรต่ำคู่นี้ถ้าผันคู่กับอักษรสูงแบบว่าเอาไปคู่กับอักษรสูงก็จะสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะเช่นคาขาค่าค้า,า,าแล้วก็ขาเหล่านี้เราใช้ขอไข่กับคอควายคอไข่นั้นเป็นอักษรสูงส่วนคอควายนั้นเป็นอักษรต่ำคู่นะเพราะนั้น เมื่อนําไปคู่กับอักษรสูงแล้วเขาก็จะสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะครับทีนี้เรามาดูตอนในช่วงนี้เราจะไม่เอาอักษรสูงเมื่อเกี่ยวข้องก่อนนะเราจะเอาเฉพาะตัวเขานะสําหรับอักษรต่ําคูนะ่ก็มีดังนี้นะครับในช่องนี้เลยนะครับในักเรียนอ่านเอานะครับมีแต่ช่องนี้เลยอักษรต่ําคู่ถ้าเป็นคําเป็นนะครับก็จะผันได้3มเสียงถ้าเป็นสามัญ โทแล้วก็ตรีเรียนสังเกตดูจะเหมือนกับอะไรเลยครับจะเหมือนกับต่ําเดี่ยวนะครับอักษรต่ําจะเหมือนกันถ้าเป็นคําเป็นก็จะเป็นสามานโทตรี 3. ถ้าเป็นคําตายก็จะผันด้วยก็จะเสียงก็จะมี3ามเสียงเหมือนกันก็มีโทตรี 3. และจัตวาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอ้าวถ้าเป็นหอนำาหรเราจะทำอย่างไรคำที่มีออหอนำหรือตัวประญชนะต้นเป็นอักษรสูงนะและนำเขาทั้งหอนำทั้งอักษรสูงเนี่ยก็จะมีการผันที่แตกต่างกันออกไปนะครับถ้าเป็นคำเป็นนะถ้าเป็นคำเป็นเขาก็จะผันได้ สามเสียงก็มีเอกโทแล้วก็จะตะัตวาแต่ถ้าเป็นคำตายก็จะผันได้แค่สองเสียงก็คือเสียงเอกกับเสียงโทซึ่งเป็นการผันได้น้อยที่สุดนะก็คือหอนํากับอักษรสูงคำตายเนี่ยจะผันได้แค่สองเสียงนะครับก็คือเสียงเอกกับเสียงโทเท่านั้นนะครับทีนี้มาถึงใบงานไม่ยากนะครับใบงานของเราครู ให้คำง่ายๆมานะพอดีตรงร็อกเป๊ะเลยนะแต่ละช่องนักเรียนจะใส่ได้3คำนะแต่ละช่องแต่ละตารางนะก็จะมี3คํคำเช่นตะรางที่1เป็นอักษรสูงก็จะมีอักษรสูงในเนี้ยสามคำนัเนีองก็เอามาใส่แล้วก็ผันอักษรให้ตรงกับที่เราเรียนมาตมกี้นี้ตามหลักการผันอักษรนะครับอักษรกลางในนี้ครูก็มีให้แค่3คํคำเหมือนกันนะเพราะนั้น สามคำก็ได้ไหมครับไม่ได้นะครับเพราะครูแยกมาหมดแล้วนะให้พอดีง่ายๆใช้หลักง่ายๆนะครับให้นักเรียนจําง่ายๆยังไม่ต้องให้รู้ลึกไปมากมายเพียงแต่ให้รู้ว่าเขาผันได้กี่เสียงเท่านั้นเองแล้วเรามาขับม,มาใส่ให้ตรงนะครับอย่างที่เราได้เรียนกันมานะครับสําหรับวันชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็ขอจบนะครับการเรียนการสอนนะครับวิชาภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ